ถ้าวันหนึ่งคุณไม่อยู่ คุณอยากฝากอะไรไว้ให้ครอบครัว ความมั่นคง หรือภาระ
วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ นั่นคือแบบประกัน Oceanlife Save and Protect 88/8 แบบประกันใหม่จาก Oceanlife ไทยสมุทร
ที่จะทำให้คุณส่งต่อทรัพย์สินให้กับครอบครัวเมื่อคุณจากไป ลองนึกภาพตามนะครับ คุณจ่ายเบี้ยประกันเพียง 8 ปี แต่คุณได้รับความคุ้มครองยาวนานถึงอายุ 88 ปี
และคุณยังได้เงินคืนทุกปี ปีละ 8.8%ตั้งแต่สิ้นปีแรกไปจนถึงอายุครบ 87 ปี เมื่อมีชีวิตอยู่ครบสัญญา ก็จะได้เงินก้อนใหญ่อีก 800%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ระหว่างที่ชำระเบี้ยรับความคุ้มครองเพิ่มทุกปี หากเสียชีวิตธรรมดา คุ้มครองสูงสุดถึง 800%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ที่น่าสนใจคือถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ คุ้มครองสูงสุดถึง 2,400%หรือ 3 เท่า
และเบี้ยประกันก็ยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาท
ใครที่อยากมีหลักประกันให้ครอบครัว พร้อมวางแผนการเงินที่มั่นคงในอนาคต แบบประกันตัวนี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการ แบบประกันนี้เหมาะกับพนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือเจ้าของธุรกิจ SME
เงื่อนไขไม่ซับซ้อนครับ รับประกันตั้งแต่อายุ 30 วันจนถึง 65 ปี สามารถเลือกจำนวนเงินเอาประกันภัยได้ตามต้องการ
เลือกงวดการชำระเบี้ยได้ตามสะดวก ทั้งรายปี ราย 6 เดือน ราย 3 เดือน หรือรายเดือน
ถ้าต้องการชำระเบี้ยประกันผ่านบัตรเครดิตก็ไม่ต้องห่วง บริษัทออกค่าธรรมเนียมให้ทุกปีครับ แถมยังสามารถแนบซื้อสัญญาเพิ่มเติมได้ ทั้งสุขภาพหรือโรคร้ายแรงได้ตามต้องการ เรียกว่าครบจบในที่เดียว
สรุปให้เลยนะครับ นี่คือแบบประกันที่เข้าใจง่าย รวมการออม พร้อมความคุ้มครองที่สูง วางแผนภาษีได้ครบในแบบประกันเดียว
อย่ารอช้ามาวางแผนอนาคตที่มั่นคงด้วย Oceanlife Save and Protect 88/8
กับที่ปรึกษาประกันชีวิตของ Oceanlife ไทยสมุทรหรือโทร 1503 ได้เลยครับ